ยืนยันอย่างเป็นทางการ เพชรมณี ทานากะ รีแมตช์ ยี่สิบแปด มิถุนายนนี้ โดยล่าสุดนั้นเป็นที่แน่นอนแล้วนะครับว่าศึกรีแมตช์ในรุ่นสตรอว์เวทของ ดับเบิลยู บี ซี ระหว่างเพชรมณี ซี พี เอฟ แชมป์โลกกับทางโนริฮิโตะ ทานากะ โดยการชกจะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนี้ที่จังหวัดระยองประเทศไทย สำหรับทางทานากะนั้นเคยขึ้นชิงแชมป์โลกมาแล้วสองครั้ง โดยหนแรกเขาแพ้คะแนนให้กับ knockout ซี พี เอฟ ชิงเข็มขัดซูเปอร์เวิลด์แชมเปี้ยน ดับเบิลยู บี เอ ในพิกัด หนึ่งร้อยห้า ปอนด์ไม่สำเร็จ และไฟล่าสุดนั้นเขาก็พ่ายคะแนนให้ทางเพชรมณีในการชิงแชมป์โลกของ ดับเบิลยู บี ซี พิกัด หนึ่งร้อยห้า ปอนด์เช่นกัน เมื่อเดือนสิงหาคมปีที่ผ่านมา โดยทางทานากะได้ให้สัมภาษณ์ว่า รอบนี้จู่ๆผมก็ได้รับข้อเสนอให้ขึ้นชิงแชมป์โลก ดับเบิลยู บี ซี ซึ่งเป็นไฟท์รีแมตช์กับทางเพชรมณี ซึ่งเราเคยพบกันมาแล้ว เมื่อเดือนสิงหาคมปีที่แล้วครั้งหนึ่ง และผมเองก็ไม่มีเหตุผลใดๆที่จะตอบปฏิเสธข้อเสนอที่ดีแบบนี้ ดังนั้นผมตัดสินใจ รับที่จะขึ้นชกในทันที และผมคิดว่าการชกในครั้งนี้คงจะเป็นโอกาสสุดท้ายของผมแล้ว ด้วยเพราะว่าอายุของผมที่มากขึ้นนั่นเอง ทานากะกล่าว สำหรับผู้ชนะระหว่างเพชรมณีกับทางทานากะนั้น มีโอกาสสูงเลยทีเดียวนะครับ ที่จะต้องขึ้นชกเพื่อพิสูจน์แชมป์โลกหนึ่งเดียวกับทางยูไดชิเงโอกะ ในไฟต์ต่อไปทันทีนั่นเอง